สวัสดีครับ นี่ โอ้ผัดเผ็ดหมูป่า เอ้ยไม่ใช่ แกงป่าหมูป่า เออ <laughs> ผัดเผ็ด แกงป่าครับ แกงป่านี่ หมูป่าได้ประมาณสี่ขีดครับ นี่เครื่องของเรา นี่ เออ นี่เครื่องแกงครับ อ่า ข่าตะไคร้ตำก่อน นี่ อ่าตำแหลกตอนนี้กะปิครับกะปิครึ่งช้อนครับกะปิหอมนะ นี่กระเทียม หอมแขกพริกครับผม ปริมาณตามชอบเลย นี่ นี่ก็เผ็ดนะ เผ็ดพอสมควรเลยแหละ <laughs> อ่าพริกชี้ฟ้าครับผมนี่หั่นไว้นี่พริกฟ้าพริกไทยอ่อน แล้วก็กระชายเนาะนี่เครื่องแกงที่ตำโขลกเมื่อกี้นี้ ผัดเลยครับผมใส่น้ำมันนิดหน่อยครับ นี่เพราะเราจะแกงเนาะน้ำคลุกคลิกน้ำคลุกคลิกนี่หมูป่าลงครับผมนี่ ผัดเลยครับ มาน้ำล้างครกหน่อย นี่โอ้ยนี่ก็เหนียวพอควรเหมือนกันนะเคี่ยวเหมือนกันนี่เติมน้ำ <laughs> เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวประมาณสามสิบนาทีครับผมเนี่ยโอ้เหนียวจริงนี่ปรุงรสครับ ผงปรุงรสน้ำตาลผงนัวน้ำปลาครับผมสี่อย่างนะนี่อ่าอ่าเคี่ยวนิดนึงนี่ใบมะกรูดใส่ไปแล้วนั่นอ่าถั่วกับถั่วฝักยาวครับกับหน่อไม้ครับหน่อไม้เป็นหน่อไม้เผานะได้มานี่อ่าอ่าเครื่องเทศเราลงเลยครับผมพริกกระชายพริกไทยอ่อนนะอ่าตบท้ายด้วยกะเพราครับเสร็จที่เรียบร้อยครับผมนี่คุกคิกคุกคิกนี่โอ้ยรสชาติจัดจ้านมากเลย <laughs> เฮ้ยหนึ่งจ้วดครับผมเฮ้มาแล้วมาแล้วแมวสองตัวไป <laughs> อุ้ยนี่โอ้ยเผ็ดจัดจ้านครับผมโอ้ยเยี่ยมมากเลย ไปครับผม สวัสดีครับ